น้องทั้งหลายนะครับตอน ในช่วงตรงช่วงเย็นนะครับ ไป ไปไหนก็ไปได้ไหมอ่ะฉันอยากจะทำคลิป จะทำคลิปวันนี้ ไม่รู้จะทำคลิปถึง มันไหนอีกว่าช่วงเนี้ย พรุ่งนี้ข้าก็ต้องไปไหว้อาม่าที่บ้านด้วย ข้าอยู่ที่บ้านข้าก็ต้องไหว้อาม่าด้วยอ่ะพรุ่งนี้ก็ต้องลาเรียนอีก อีกแล้ว อืมเข้าตรงไหนก็เป็นอย่างนั้นตลอดเว้ย เฮ้ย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 กลับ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  เอาเฮ้ยกูบอกให้กลับ นั่นไงบอกให้กลับมันก็ไม่กลับ สมน้ำหน้าไปดิ นี่ มันส้นตีนจังวะ มิ่นแบบ นั่นไงตายกี่คนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวไปฆ่ามดแดงก่อนดีกว่า ฆ่ามดแดง กูไปฆ่าเจ้าตั๊กแตนแม่นะกูโมโห นี่มันเป็นอะไรวะกัดมดงานเราอยู่ได้ เราจะเก็บอะไรก็ไม่ได้เก็บ อู้ เลินพร นโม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 นกระแตนี่โคตรบ้า อืมให้หมดตัวนี้จัดการก่อนเดี๋ยวเรามา ไปฆ่าเจ้าตั๊กแตนก่อนดีกว่าเว้ยตั๊กแตนโคตรเหี้ย แม่งไม่ต้องและฆ่าตั๊กแตนรัวๆแม่ง มีใครจะอยากจะเข้าแค่ผมต่อบ้าง ใครอยากเข้าแค่ผมต่อพิมพ์มา ผมเนี่ยรับคือสองพันแต่ ถ้าเกิดว่า เกิด กดตรงนี้แล้วรับเนี่ยคือจะเข้าได้เลย นะจ๊ะ นี่แตกไปสมน้ำหน้า เราจะได้เป็น เป็นทางการทันที ตะโกนว่า ให้มันมาเฝ้านี่แหละ เฝ้าหน้าหลังแม่งเลย ทำเสร็จ แต่ไม่ ไม่ต้องรู้แล้ว เนี่ยมุดทหารหัวใจไม่ต้องบอกก็รู้แหละมีตัง มีตังเติมแต่อยู่บ้าน อยู่บ้านอย่างเดียวไม่เติม เขาบอกว่าอะไรวะ นะโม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  พูดที่อะไรวะเนี่ย ว้ายหมดงาน สุดตีน บริจาคเออ ทำไมฆ่ากวนอย่างนี้วะเนี่ย ไม่งุมอีกแล้วอุ้ย แม่งกูไม่ได้สกอแม่งกูก็ไม่ใช่สกอร์เบียน ด้วง ด้วงกวาง แมงปอ ตัวพึ่งเนี้ยในอันหายากหายากเนี่ยข้าก็ยังไม่ได้สักทีเนี่ย แม่งต้องแรงสูงสูงใช่ไหมถึงจะได้ ทำไมเล่นอันดับเขาได้กันวะกูสงสัย มันไปจัดการตรงนู้น สิบตัวก็ยังไหว อืม แม่งข้างมดแรงเลย ผู้ทำลูกตะโก ทำให้ตกตลอดเป็นแรงโจมขึ้น กลับ มดดีก็จะกลับด้วยแต่ก่อนไป ก่อนไปขอไปฆ่า แมงมุม เอ้ย นี่นะมันไม่เลี้ยงกูอ่ะ ลมดีฉันก็ยังจะ อาจจะเรียกกลางคืนน่ะดีสุดแล้ว เห็นเพื่อนบอกว่าเรียกกลางคืนมันจะดีสุด อ๋อ เข้าใจเข้าใจ กด เฮ้ย ไม่ตดเฮ้ย จริงตามคำที่เขาบอก กูหลบในนี้ก่อน เฮ้ย จะได้ไปตดอีกตัวแล้ว อุ้ยภูมิใจ ตัวอีกตัวที่มันตาย เร็ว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 โอ้โหกว่าจะเรียกมันต่อได้นะจะเคสนานน่าดู แค่อย่างนาน เพิ่งรู้นะเนี่ยคำที่เพื่อนบอกว่าเรียกต่อคือจะดีสุดโอ้โหตรงเป๊ะสุดยอด จะได้มีแมงตกผสมกันดิ ดีใจว่ะ ไม่เคยได้เหมือนคนอื่นเขา แมงตัวน่ารักได้ดิ เข้าไปดู นี่มันจะคล้ายปกติมันจะเป็นอย่างนี้คอขึ้น พอเพื่อนๆนี่ตัวนี้ เรียกมันน่าจะเท่ากันแหละ มันเท่ากันหรือเปล่าเท่ากันแต่โจมตีเท่ากันแต่สปีดต่าง เฮ้ย เราดูไอ้นี่ เวซี่ก็ น่าจะดีกว่านะแต่พึ่งอ่ะโห แต่พึ่งนี่สุดยอดกว่าอีก ใครที่หาว่ามีพึ่งนี่ไงไอตรงที่มันมี ภาพเป็นสีเหลืองๆแบบนั้นน่ะนั่นคือผึ้งเข้าใจ ตรงสีเนื้อแบบเนี้ยคือปวก เข้าใจนะ ไอ้ที่เราต่อสู้ตรงเนี้ยไปเมื่อกี้คือมดแดง แล้วก็มีมดคันไฟด้วยมันจะมีอยู่ตรงหลุมกับ อยู่ข้างนอก อย่าเข้าใจผิดกันนะครับ ในวันนี้ ขอผสมให้ติดก่อนแล้วกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเฮ้ย ห้ามไปติดกูขำ เอาเอาเอากดผิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขอให้ติดขอให้ติดขอให้ติดขอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันติดอยู่แล้วล่ะ โอ้โห แค่สามดาวมันยังกูยังไม่ติด อืมแค่นี้ไปก่อนละ